ก็สวัสดีนะครับ ผมก็รอด 2024 MGM NS7 นะครับผม ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับแมป Pet Simulator 99 นะครับ อัปเดตนะครับผม เป็นคลิปนะครับผม ก็วันนี้มีอัปเดตแล้วมาบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ <coughs> จินจิโควิลนะครับผม Save him GRINCH TAKEOVER Save him Titanic Pet Lock Pick ฟินโคฟ อะไร Destroy Ice Block and More เป็นจริงนะครับผม Limited Titanic Pet โอ้โห New Cobot The New Year อ๋อ เป็นกล่อง New Year ใหม่ ก็เป็นของน่าจะของปีนี้นะครับผม With to How Limited Time Titanic Ad อ๋อ ก็จะมี Titanic ออกมา ก็จะมี Titanic Party คอกโคคอกกี้คอกคอกอะไรอ่ะคาวโก้ ไม่รู้ น่าจะเป็นหมาหรือเปล่า ชิ่ง ฟอลไอฟอร์ม 2025 New Year กิฟต์อ๋อ น่าจะเป็นกิฟต์ไอ กล่องกิฟต์อ่ะ แล้วก็ไททานิก อังกี้ เยติ ฟอนบาย ล็อกพิกกิ้ง เดอะกินโคบดอ ฮะ ประตูเหรอเขาบอกว่าโคบดอแปลว่าประตู Limited Help Pad <coughs> ไม่อ่านละ <laughs> อ่านเอาแล้วกัน เนี่ยก็มีประมาณเนี้ย เนี่ยมีประมาณเนี้ย เยอะแยะไอ้หมดหิว เนี่ย ก็มีรูปประมาณเนี้ยหิว 1 2 3 4 5 6 7 ตัว มีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ฮิวที่จะมาใหม่ แล้วก็ New Pad Holiday World Fortive Walrus อ๋อ Festive Walrus ก็คือ เป็น ตัวธรรมดา Holiday Dove นั่นแหละ นี่ก็คือสัตว์ที่เราจะได้ที่อยู่ในตู้หรือเปล่า น่าจะที่เราเปิดนี้นะครับ ก็จะมี นี่คือวอลลัส shark นกยุง อะไรก็ไม่รู้น่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เม่น <laughs> ไม่รู้ อ่านไม่รู้ดิ แต่ดูสวยก็สวยดีนะ แต่พี่ชอบสีแดงอ่ะ <laughs> อีเวนต์นะครับ Grinch Chest Raid Rose Raid เอ้ย เดี๋ยว มี raid ด้วยเหรอ เนี่ย ก็มีประมาณเนี้ย อ่านเอาแล้วกัน ถ้าใครอยากเข้ามาอ่านก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้เอาไว้นะครับผม ไว้ใต้คลิป แล้วก็อันนี้คือ raid Grinch Raid ก็เป็นประตูสีแดง ตัวนี้ก็คือฮิวนะครับ ฮิวที่จะได้นะครับผม แล้วก็บอร์ด <laughs> เหมือนเราไม่ติดแน่นอน raid leaderboard นั่นแหละ มีประมาณนี้ raid leaderboard อะไรอ่ะ top ละ225 rainbow huge top 1,500 gold huge top 10,000 สโกโลฮิว โอ้โห top เหรอ ต้องติด top เท่านั้นเหรอ กินเคิร์ฟ ก็เป็นประตูประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ก็เป็นประตูล็อก ที่จะล็อกก็เป็นตามเวลานี้นะครับ ก็จะมี easy manual แล้วก็ hard นะครับผม แล้วก็สิ่งที่เราจะได้ก็จะมีนี่เป็นไททานิกควายนะครับผม เอ้ยงัวกระทิงงัวมั้งงัวหิมะนั่นแหละ แล้วก็เป็นหิวหิมะ แล้วก็ครบ lockpick นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประตู ที่เราจะต้องเข้าไปสู้นะครับ หรือว่าสู้หรือว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็ top two lockpick <coughs> อันนี้ก็จะเป็น Santa Pattern trade battle lockpick ก็เป็นที่ trade หรือเปล่าเนี่ยมันบอกว่า trade ทีแล้วก็จะเป็นกุญแจธรรมดา ทอง แล้วก็เพชรไอ้ไม่ใช่ น้ำแข็งเฟสแพดเนี่ยไอ้ตรงนี้ไม่มีปืนเนี่ยทำยังไงเนี่ย อันนี้ก็เป็นบีกอนสเปรย์นี่ไว้ทำอะไรอ่ะ ไฟบ็อกวิสกินกระบสเปรย์คูณ3เชงเซฟแพดอ๋อ ให้ต่อสู้กับบล็อกเหรอเนี่ยเขาบอกเหมือนให้ต่อสู้40เชงเหมือนให้ต่อสู้นะ Snowman Boss อ๋อ ต่อสู้กับบอสตัวเนี้ยเหรอ ใช่ไหม With Frozen Snowman Boss Destroy ฮิว for change สปาฮิว holiday เขาบอกว่าต่อวัน holiday นั่นแหละแปลเอาแล้วก็เป็น ของขวัญปีนี้นะครับ New Year Party นะครับผมก็เป็นกล่องของปีนี้นะครับผม กล่องใหม่ของอีเวนต์สุดท้ายของปีนะครับผม New Year Gift แล้วก็คอกกี้ แล้วก็กิฟต์ใหม่นะครับผมเป็น2,500 เอ้ย2025นะครับผมแล้วก็ เกม Battle แล้วก็เราก็จะ ของพวกนี้ก็จะอยู่ใน7วันนะครับเราจะได้ประมาณนี้นะครับผมว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าแต่ อันนี้น่าจะอยู่ในกล่อง อันนี้ก็จะเป็นพวกบอร์ดพวกอะไร แล้วนี่ก็ accessory ในร้านค้านะครับผมไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ <coughs> แล้วก็เข้าไปเล่นกันเลยนะครับผมไป นี่โอ้โห New item address in shop ที่อยู่ในช็อปนะครับ โอ้นี้ Titanic L Shark I Shark นะครับผม I Snake ดิ อิฟ แอทมาเอ้ยอุ้ยลืมกด ลืมเลย แล้วเราก็จะได้ของฟรีมา1อันต่อวันต่อสัปดาห์นะครับผม แล้วเหมือนเดิมนะครับเป็นไข่ตัวนี้นะครับผมก็ทุกมาเก็บทุกได้ทุกสัปดาห์นะครับผม ไปแล้วเราก็ รวบกันเลยมีอะไร นี่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากก็ งั้นเราไปเล่นอีเวนต์กันเลย นี่นะครับผม GRINCH TAKEOVER นะครับผม วาร์ปเข้าไปเลย <coughs> เดี๋ยว หาปะเนี่ย อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ไว้ทำอะไรอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ มันคืออะไรทุกคน เอ๊ะอุ้ยอ๋อเนี่ยเหรอ อะไรเอามาทำไม เอามาทำไม ได้อะไรบ้างอ่ะ อีกแล้วหิวอีกแล้ว ไม่อยากจะได้เลย นี้เอ้ยยังไม่หมดว่ะอันนี้ ต้องรีบมาทำนะทุกคน น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ แต่ไม่มีสิทธิ์อ่ะแม่งได้ออกยากมาก ออกเยอะเกินแล้วดูสิ่งที่ได้สิ ต้อง rebirth กี่ครั้งมันถึงจะได้ เนี่ยปาไป5 ครั้งแล้วยังไม่ได้เลยบางคนเป็น10ยังไม่ได้สักตัว หมดเดี๋ยวหมด เยอะเกิน อันนี้เยอะ เก็บไป เราก็มาเปิดตรงนี้ก่อนละกันเนาะทำไปก่อน เอาไม่ให้ทำก็ทำไปก่อน แป๊บนึงนะ คลิปนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด20 นาทีนะครับผมเราก็เดี๋ยว ทำคร่าวๆ20 นาทีประมาณนั้นนะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันหลังคลิป อ่ะแล้วเราเอา อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มันมีให้เก็บตลอดเลยเหรอ อ๋อมีให้เก็บตลอดก็มาเก็บกันได้นะทุกคนนะ มันอยู่ในนี่แหละในอีเวนต์นี่แหละเนี่ยมีเพียบเลยเนี่ย ต้องรีบมาเก็บนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บที่หลัง แล้วเดี๋ยวทำคลิปก่อน เนี่ยเยอะแยะเลย เออว่ะต้องรีบมาทำแล้วทุกคนเนี่ยต้องรีบมาทำ เพราะมันจะได้กีฟได้อะไรเนี่ย มันมี 30% 40% เนี่ย ต้องรีบมาทำนะทุกคน <coughs> ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้ ต้องรีบมาทำนะทุกคนอันนี้ก็ยังไม่เปิดเลยนะคืออะไรเนี่ย ไม่เห็นจะเปิดสักที อ่ะ ก็ยังเป็นโลกเดิมนะครับผมที่อีเวนต์ตัวนี้ก็อยู่15นาที15นาทีนะทุกคนต้องรีบมาทำนะจ๊ะ ก็ไข่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมตรงนี้ไม่ไร เอสตัน อ๋อ ผมว่าล็อกพิกอ๋อให้เราหา นี่ไง เนี่ยเราต้องมาทำหาตัวนี้แล้วเรามาทำ diamond อ๋อเข้าใจละ เราต้องหาตัวนั้นแล้วก็มาทำ diamond แล้วก็เปิดไข่เหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรมากตุ๊บๆต่อมๆเดิมนะจ๊ะ ก็กล่องตรงนี้ก็หายไปแล้ว อันนี้คืออะไร ฮิว อักกี้ เดี๋ยวนะไง จุ๊บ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 อัน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ แล้วก็เก็บไว้ตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน อ่ะนี่ อ๋อ มันอันนี้เราน่าจะหาในนี้ใช่ปะ Save Pad by looking door อ๋อขอให้หาประตูในนู้นไม่ใช่มันไม่ได้ตามไอ้นี่นะครับผม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะใช้กี่อันน่ะ งงอ่ะ อ๋อโอ้ โอ้ยอย่าบอกนะ คือต้องให้ไปอยู่ตรงกลางอ่ะ โอ้โหกูไม่มีสิทธิ์แน่นอน เจ็ดเป็ดแม่งออกยากด้วย โอ้โห อะไรครับเนี่ยเอา โอ้ เวละ <laughs> อะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะต้องเล่นอย่างนี้อ่ะ ไม่นะโอ้โห ทุกคน คุณก็เกินไปเกมโอ้โห โอ้ย แม่งเอ้ย เอาก็ได้วะ <laughs> ก็สำหรับอัปเดตนี้ก็ มันไม่มีประตูมาเพิ่มนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรมาเพิ่มนะครับเราก็แค่ หากุญแจไปเพื่อจะไปทำตัวนู้นนะครับผมเข้าประตูตัวนู้นนะครับก็ หากุญแจจากไหนได้บ้าง โอ้เราต้อง กุญแจนี่คือหาจากประตูนู้นได้อย่างเดียวเลย แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วกุญแจหาจากไหนได้บ้างอะ เดี๋ยวนะนายจ๋ากุญแจหาจากไหนได้บ้างจ๊ะนายจ๋า อย่าบอกนะอยู่ในนี้อ่ะ หรือเปล่า ไม่มี ในนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยเราจะหากุญแจจากไหน เกมเอ้ย เดี๋ยวหากุญแจจากไหนอะ งงเต็กเลยกุญแจ เนี่ยมีดอกเดียว เดี๋ยวนะได้จากไหนอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะได้จากไหนอะ เอ้ยผมได้กุญแจมาดอกหนึ่งว่ะเออเฮ้ย หรือว่ากุญแจอยู่ในนั้น เออโอ้โอ้โอ้ปวดหัว อ้าวแม่ง อ๋อสรุปแล้ว <laughs> กุญแจอยู่ในนี้ครับผมน่าจะใช่ ตอนนี้นะตอนนี้กุญแจยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้ยังไม่มีสักดอกนะ ตอนนี้ยังไม่มีสักดอกนะเดี๋ยวผมลองเปิดตรงนั้นดู ว่ามันจะมีไหม ถ้ามันมีก็แปลว่าใช่แหละ มีไหม มีไหม ไม่ว่ะ เดี๋ยวแล้วกุญแจหาจากไหน เทพเจ้า เทพเจ้าโนเวย์ กุญแจหาจากไหนครับเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า หาจากไอ้นี่ ไอ้นี่หรือเปล่า แต่เดี๋ยวนะมันอยู่ได้กี่ตัว ครั้งหนึ่งมันอยู่ได้กี่ตัว เดี๋ยวมานี่สิ เออฆ่ามัน เออฆ่ามัน ฆ่ามัน ได้เลย เอ้ยได้บอลเอ้ยได้วอลลัสว่ะ ได้วอลลัสมาตัวหนึ่งเอาไว้ทำอะไรก่อน <laughs> วอลลัสไปทำอะไรก่อน เกม ไม่บอกอะไรกูเลย หากุญแจจากไหนเนี่ยห่วย เข้าใจ จะหาจากไหนเนี่ย เออกุญแจหาจากไหนอ่ะ เอ้นี่ก็ไม่ได้เลย เดี๋ยวนะกุญแจหาจากไหนเนี่ย สำหรับสายฟรีหายากครับผม <laughs> สายฟรีตัวเกมไม่บอกอะไรเลย 10 ครั้งแล้วนะ ได้เลย เฮ้ยขอสักตัวสิวะ ไม่ได้เลย8แล้วนะ8แล้วนะ ไม่ได้เลย เฮ้ยเราหาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> กระโดดไปกระโดดมาอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าหากุญแจจากไหน แหลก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  ไปหาตรงไหนเนี่ย อ่ะมีอีกดอกแล้ว <laughs> เดินผ่านไปผ่านมาก็มีอีกดอกหนึ่ง <laughs> เฮ้ยขอเข้าไปหน่อยเถอะ ขอ โอ้ อะ วะเออไป กูไม่ได้เข้าอีกแล้ว ไม่เข้าก็ได้วะ ไปทุกคนเดี๋ยวเอาได้อีกดอกละอ๋อเก็บจากนี่แหละได้อีกดอกละ <laughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหมึงไม่หยุดไอ้หน้าหนังหมา <laughs> อ่ะ สรุปนะครับผมหากุญแจจาก การนี่แหละ แล้วก็เอาไปเปิดตรงนู้นนะครับผมถ้าดวงดีก็เข้าได้ดวงร้ายก็แต่เหมือนผมนะครับ10 ดอกเข้าไม่ได้เลยไอ้หน้าหมา ก็เอาไว้ เดี๋ยวเอาคลิปไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับผม ไลฟ์ตอนไหนเดี๋ยวค่อยดูอีกที ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ